คือเวลาใครมาถามข้างนอกอ่ะเขาจะบอกเขาคำแรกก็คือเขาจะบอกว่าเธอเดอะคลินิกดีจริงปะ
อืม อืม
คำถามนี้จริงๆแล้วแมทก็คือแมทก็พูดกับพี่วูดดี้แบบเนี้ยคืออธิบายอย่างกับเขาจ้างเป็นเป็นพรีเซนเตอร์มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแบบคือเราทำแล้วเราประทับใจเองแล้วเราไม่เคยรู้เลยเพราะว่าเราไม่เคยเข้ามาก่อนเขามีเทคนิคที่แบบว่าเออเราเรารู้สึกว่าทำทุกครั้งแล้วมันเห็นผลจริง
อืม เออเออเออ อืม
คือเราไม่ต้องการอะไรหรอกคุณจะขายคุณจะอะไรมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้อย่างที่ผลที่เขาเคลมอ่ะเราก็จะกลับไม่กลับไปทำต่อนึกออกไหมคะคนทำงานศิลปะแล้วจะปั้นรูปปั้นขึ้นมาอันนึงถูกไหมคะเขาจะต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อนี้อยู่ตรงไหนชั้นไขมันอะไรไงเขาถึงจะปั้นออกมาให้มันแบบเนี่ยมันต้องใช้ความละเอียดและฝีมืออย่างมากซึ่งที่ผ่านมาตัวแมทนะแมทเกินร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
เออ อืม อืม